สวัสดีครับเพื่อนๆใน episode นี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำวิธีการปรับเสียงลำโพงหรือปรับ sound card ที่มันดังเสียงออกทุ้มๆฟังยากๆหน่อยนะครับ ให้มันเป็นเสียงแบบฟังง่ายๆนะครับ เหมือนกับตัวช่วงเริ่มแรกๆเลยที่มันไม่มีพวกเอฟเฟกต์ของ sound card มานะครับ ส่วนใหญ่นะครับเพื่อนๆเสียงมันจะเป็นแบบนี้นะลองดู
Start window. Search window. Search box edit. Search for apps. Settings. And, and desktop list.
นะครับก็
Plus two thousand.
ว่าเดี๋ยวผมปรับเสียงช้านิดนึง
Pitch thirty-five. Rate fifty. Rate four. Rate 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 thirty.
นะครับ ก็เสียงมันส่วนใหญ่มันจะเป็นเสียงทุ้มๆครับเพื่อนๆแล้วก็บางทีเนี่ยถ้าเพื่อนๆฟังเพลงฟังอะไรมันก็อาจจะเสียงดีครับแต่ว่าถ้าในกรณีที่เพื่อนๆฟังเสียง screen reader ฟังเสียงพวก เอ็น วี ดี เอ พวกโจพวกอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้เสียงทุ้มๆอับๆฟังยากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยปัญหาพวกนี้ครับมันจะเกิดขึ้นกับตัว sound card ที่มากับเครื่องครับหรือว่าไม่งั้นก็จะเป็นพวก sound card พวก Realtek ที่ลง driver ไปแล้วมันมาดึงเอาพวกเอฟเฟกต์นะครับมาใช้งานมันก็เลยทำให้ตัวเสียงเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับซึ่งทำให้เราฟังยากมากๆนะครับบาง sound card นะครับก็ไม่สามารถที่จะรองรับแบบนี้ได้นะครับเพื่อนๆลองปรับดูนะของเพื่อนๆเป็นแบบไหนเผื่อจะช่วยให้เพื่อนๆฟังได้ง่ายขึ้นนะครับวิธีการปรับนะครับทำได้ง่ายๆนะครับเพื่อนๆโดยที่เข้าไปที่ Sound Default Setting นะครับซึ่ง Sound Default Setting เนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปได้หลายวิธี ตรงนี้นะครับผมใช้เคสของตัว Windows สิบเอ็ด นะครับ Windows สิบเอ็ด ผมบางคนก็อาจจะเข้ามาที่ System Tray นะครับ Windows B-Boy
Show hidden icons button.
นะครับตรง Show Hidden Icon ตัวนี้กด Space Bar ไปครับ
Space Zoom. Not signed in Zoom Workplace button one of twelve.
นะครับก็ลองเลื่อนดูครับว่ามันมี speaker มี volume หรือมีอะไรต่างๆ หรือเปล่าที่มันขึ้นมา แต่ละเครื่องมันจะขึ้นมาไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ
Unigram button, Messenger button, Google Drive, O B S Studio, Bluetooth device, N V D A, Avast Premiums, Avast Cleanup, Yeti Pro Control, NVIDIA settings, Windows Security, Avast Premium, N V D A, Bluetooth devices,
อ่าของผมไม่มี
Windows Security.
เพราะว่ามันขึ้นมันเห็นตัว Blue Yeti ของผมนะครับเป็น
Desktop.
sound card อีกตัวหนึ่งมันก็เลยขึ้นตัวนี้มานะครับจริงๆเราเข้าไปที่ Blue Yeti ตัวนี้ก็ได้นะครับของเพื่อนๆก็อาจจะขึ้นกับ Sound card ที่เพื่อนๆใช้นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปตรงนี้ก็ได้นะครับ
Show hidden icon space zoom Yeti Pro Control Panel button six of twelve NVIDIA set Yeti Pro Control.
นะครับ นะครับ ตรงนี้ของผมมันมี Blue Yeti ขึ้นมา ซึ่งมันเป็นตัว driver ของไมโครโฟนของ Sound card อยู่แล้วนะครับ
Desktop.
ก็ไม่สามารถที่จะเข้าผ่านตัว System Tray ได้ของเพื่อนๆ ถ้ามี speaker หรือมีลำโพง มี Realtek มีอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อนๆ สามารถที่จะกดแอปพลิเคชัน แล้วก็ไปที่ Sound Setting ตัวนี้ได้เลยนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับเพื่อนๆ สามารถกด Start เข้ามา
Start window, search window.
นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Sound Default นะครับ ลองดูนะครับ
S U N D sound recorder app. Press right to switch preview one of one level one.
S O U N D แล้วก็วรรค default นะ
Sound space D E sound settings sys F
ครับ D E F A
A sound U sound default settings.
U
See more search results.
นะ ครับ L T นะครับ
Press right to switch preview one of one level.
เห็นไหมครับ มันก็จะบอกว่า Sound Default Setting เพื่อนๆ สามารถ Enter ตรงนี้ได้เลยนะครับ
Default de-
นะครับ วิธีที่ สาม นะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆ สามารถกด Windows X
Pop-up window menu installed apps alt P one of
นะครับ กด Windows ค้างไว้แล้วก็กดตัว X นะครับ X-ray นะเพื่อนๆ หลังจากนั้นเลื่อนลูกศรลงมาครับ
Power options event viewer alt system alt Y four of seventeen.
นะครับ ให้เลือกที่ System ตรงนี้ครับเพื่อนๆ Enter ไปเลย
Settings. Settings window, P R P C grouping, rename this P C button Vostro three thousand six hundred seventy.
ตัวนี้ครับมันจะขึ้นมาเกี่ยวกับมันจะขึ้นมาตรง Setting พวกระบบในเครื่องเราทั้งหมดเลย เรา Shift Tab ขึ้นไปครับ
System button, system to search box, P R P R search box, find a setting edit blank.
ตรงนี้นะครับ ตรง Search Box ตัวนี้นะครับ เราสามารถพิมพ์ Sound Default ก็ได้นะครับ ลองดูนะ หรือ Sound Setting ก็ได้ลองดู
S six U six N six D six suggestions.
นะครับ Sound พิมพ์คำว่า S O U N D เห็นไหมครับ มันต้องบอกว่า six suggestion หรือกี่ suggestion ก็แล้วแต่นะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆเลื่อนลูกศรลงมาเลย
Sound settings one of six.
นะครับ เห็นไหมครับ เจอ Sound Setting ละนะครับ เพื่อนๆก็ Enter เข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็
Desktop.
อีกวิธีหนึ่งแล้วกันนะครับ ผม escape ออกมานะเลย แล้วก็อีกวิธีหนึ่งผมใช้คำสั่ง Windows I ครับ
Settings.
มาที่ Setting เหมือนกัน
Settings window, search box, find a setting edit blank.
ตรงนี้มันจะอยู่ที่ Search Box เลยนะครับ ตรง Windows I มาอยู่ที่ Setting อ่า Setting ตรง Search Box เลย เพื่อนๆก็ Search คำว่า Sound เลยนะครับ พิมพ์คำว่า S O U N D
S six O six suggest U six suggestions.
นะครับ เห็นไหมครับ Six Suggestion เพื่อนๆเลื่อนลูกศรลงมา
Sound settings one of six.
Sound Setting นะครับ ผม Enter เข้าไปเลย
Sound.
พอเพื่อนๆ Enter เข้ามาที่ Sound Setting เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆแท็บลงมาเลยนะครับ มันก็จะตรงนี้นะครับ พอเพื่อนๆ Enter ตรง Sound Setting เนี่ย มันจะเข้ามาที่หน้าตั้งค่าของเสียง ให้เราเลยนะครับ เราแท็บลงมาเลย ไม่ต้องไปสนใจอย่างอื่นนะครับ แท็บลงมาเลยจนกว่าจะได้ยินคำว่า more นะ ครับ
System output list radio button pair new output volume grouping adjust the output mono audio toggle button input grouping choose list microphone pair new input device grouping volume grouping mute mic adjust the input volumes advanced grouping troubleshoot common sound problems grouping.
นะครับ นะครับตรงนี้นะครับ ใกล้ถึงแล้วครับ ตรง Advanced ตัวนี้ครับ ตรง Advanced ตัวนี้ให้เพื่อนๆฟังดีๆ ทับแท็บไปเรื่อยๆครับ ถัดจาก Advanced
Output devices link.
นะครับ Output Device ตัวนี้ไม่ใช่ครับ
All sound devices grouping turn devices on slash off troubleshoot other options more button.
ตรงนี้ไม่ใช่นะครับ Other Option More ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ เพื่อนๆแท็บไปอีก
Volume mixer grouping app volume mix app input and output devices more button.
ตรงนี้ครับ Volume Mixer More ตัวนี้ก็ไม่ใช่ครับ
More sound settings grouping open button.
นะครับ ให้เพื่อนๆได้ยินแท็บมาจนบอกว่า more sound setting นะครับ more sound setting open button นะครับ ตรงนี้นะครับ
Open button focused.
นะครับ more sound setting open button ตัวนี้ครับ เพื่อนๆ enter ไปเลย
Sound dialog, playback property page. Select a playback device below to modify its settings. List.
นะครับ ตรงนี้นะครับ พอ enter เข้ามามันจะมีให้เลือกครับเพื่อนๆ ก็จะมีตัวเสียงออกของลำโพงหรือของ Sound card ที่เราใช้อยู่นะครับ ให้เราไปเลือกที่ค่าเริ่มต้นที่เราใช้งานอยู่นะครับ สามารถเลื่อนลูกศรขึ้นลงได้นะครับตรงนี้
Speakers.
นะ
L G Full H speakers.
นะครับ ก็จะมี speaker
L G Full H D, NVIDIA High Definition Audio, Ready.
อ่า ก็จะมี แอล จี Full เอช ดี
NVIDIA Output, NVIDIA
อ่า NVIDIA Output
ลำโพง slash หูฟัง Real
นะครับ ตรงนี้ผมใช้ลำโพง slash หูฟังอยู่ตัวนี้นะครับ ลองดูเพื่อนๆจะสังเกตได้ยังไง สมมติว่ามีกรณีมีเยอะแบบนี้ครับ ลองดูนะครับ มันจะบอกว่า
NVIDIA ลำโพง slash หูฟัง Realtek R Audio Default device four of four.
นะครับ มันจะบอกว่า default device นะครับเพื่อนๆ ให้สังเกตว่า default device มันจะบอกว่า default device ถ้าสมมติว่าเรากำลังใช้ตัวไหนอยู่ มันจะบอกว่า default device นะครับ ต่อด้วย default device แสดงว่าตัวนั้นแหละเรากำลังใช้อยู่นะครับ ตอนนี้ผมใช้อยู่ที่ตั้งค่าที่ลำโพง slash หูฟังให้เป็นเสียงที่ผมกำลังใช้งานอยู่ พอได้แล้วนะครับ ผมมาหยุดอยู่ตรงนี้ แล้วก็หลังจากนั้นผมแท็บลงมา
Configure button Alt plus C. Properties button Alt plus P.
นะครับ แท็บลงมาที่ property นะครับ หรือเพื่อนๆก็อาจจะใช้คำสั่ง alt p ก็ได้นะครับ p people นะครับ property enter ไปเลย
ลำโพง slash หูฟัง Properties dialog. Property page L R rear panel three point five millimeters jack.
โอเค ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น property เป็นการตั้งค่าของตัวเสียงออกนะครับ เพื่อนๆ shift tab ขึ้นไปเลย
Tab control. General tab selected.
นะครับ มาอยู่ที่ general tab นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นให้เพื่อนๆเลื่อนลูกศรขวาไปครับ
Levels tab selected.
level tab ไม่ใช่นะครับ เลื่อนไปอีกครับ
Advanced tab selected.
advanced tab นะครับ อยู่ตรงนี้ครับ advanced tab หลังจากนั้นเพื่อนๆ แท็บลงมาเลย
Default for test button Alt plus exclusive mode grouping. Checkbox check give exclusive mode applic signal enhancements grouping OK button.
Signal enhancements grouping allows extra signal processing by the audio device. Checkbox checked. Enable audio enhancements. Checkbox checked.
ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ตรง Signal Enhance Audio นะครับ ตรงนี้ครับ เพื่อนๆ มันเช็คอยู่ เดี๋ยวลองฟังดูอีกทีนะครับ ว่ามันว่าอะไร
Checkbox checked. Enable audio enhancements. Checkbox focus checked.
อ่ามันบอกว่า enable audio enhancements นะครับ ก็คือตอนนี้มันเปิดใช้เสียง audio แบบขั้นสูงอยู่นะครับ เพื่อนๆ ให้ไปกดเช็คตรงนี้ครับ ให้กดติ๊กออก
Space.
นะครับ ลองดูนะ มันจะไม่พูดนะ เวลาผมกด space มันจะไม่บอกว่าเช็คหรือไม่เช็ค แต่ว่ามันตอนนี้มันไม่เช็คแล้วล่ะ ตอนแรกๆเนี่ยที่มันดังเสียงทุ้มๆ เสียงแบบลึกๆ ฟังยากๆหน่อย เราไปเช็คตรงนี้ไว้ครับ เดี๋ยวผมกด เอ็น วี ดี เอ Tab ฟังดู
Checkbox checked. Enable audio enhancements. Checkbox focus not checked.
อ่า เห็นไหมครับ Check box not check นะครับ ลองดูนะครับตอนนี้ ถ้าใครฟังไม่ชัดกด Shift Tab ขึ้นไปก็ได้
Exclude signal enhancements grouping allows extra signal processing by the audio device.
แล้วก็แท็บลง มาดู
Checkbox not checked. Enable audio en-
อ่า เห็นไหมครับ not check หรือเราจะกด เอ็น วี ดี เอ Tab ฟังดูก็ได้
Checkbox not checked. Enable audio enhance.
นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะ check box not check หลังจากนั้นนะครับ เพื่อนๆแท็บลงมา
Restore default. OK button.
นะครับ เลือกโอเค
Space.
นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ เสียงมันก็
Desktop list. Just two thousand twenty-four seven of thirty-two.
จะฟังง่ายขึ้นละนะครับ เดี๋ยวผมเพิ่มเสียงขึ้นอีกนิดนึงนะครับ
System sound N V D A volume fifty, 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 fifty-six volume up fifty-seven, fifty-nine volume up sixty volume up N V D A.
โอเคนะครับ ในกรณีที่ผมบันทึกเสียงเนี่ย ถ้าผมใช้ enhance ก็เสียง enhance มันก็จะดังดังเสียงดังหน่อย ผมปรับมาใช้แบบธรรมดา เสียงมันก็จะ drop ลง ผมก็เลยเพิ่มเสียงขึ้น เผื่อเพื่อนๆก็จะได้ยินเสียงเวลาผมบันทึกเสียงนะครับ
Microsoft Edge eight of thirty-two.
เห็นไหมครับ ตัวเสียงตัวนี้ครับฟังง่ายขึ้นละ
Just two thousand twenty-four seven of thirty-two.
นะครับ แต่ว่าเวลาเราไปเปิดเพลงก็อาจจะไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่นะ
Avast Premium Security.
เพื่อนๆก็อาจจะใช้พวกเอฟเฟกต์พวก Equalizer ตัวอื่นช่วยนะครับ แต่ว่าตัวนี้ครับมันจะช่วยเรื่องของทำให้เสียง Screen Reader ของเราน่าฟังนะครับ ก็บาง Sound card ก็ใช้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าบาง Sound card ก็ปรับได้ ของใครที่มันดังแล้วมันฟังยากๆก็ลองปรับตามนี้ดูก่อนนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับเพื่อน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ